มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานดวงการงานไปได้สวยค่ะ มีความสำเร็จสูงมาก สิ่งที่รอไว้และวางแผนไว้รับรองว่ามาถึงแล้วค่ะ การเงินช่วงนี้การเงินดีสุดๆค่ะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ จึงทำให้ทั้งงานแล้วก็ทั้งเงินสนุกไปด้วยกันเลยค่ะ ความรักคนมีคู่ ไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงคุณทั้งสองได้ค่ะ เพราะมีแต่ความรักและความเข้าใจกัน คนโสดจะเจอคนที่ถูกใจแล้วค่ะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีค่ะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษอดทนค่ะ เพราะอย่างไรแล้วก็ต้องเจอเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ การเงินรายได้มีเข้ามาแต่รายจ่ายก็เข้าแถวรอ วางแผนดีๆค่ะในเรื่องของการจ่ายเงิน ถ้าตึงมือแล้วอาจจะต้องหารายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ความรักคนมีคู่ ต่างคนต่างทำงานเพื่อให้สถานะนั้นมันคงที่แต่ก็ต้องอย่าลืมเอาใจกันบ้างนะคะ เพราะความรักจะฟูขึ้นเมื่อคนทั้งสองเอาใจซึ่งกันและกันค่ะ คนโสดอยู่แบบโสดๆไปก่อนดีที่สุด ถ้ามีคู่แล้วอาจจะวุ่นวายค่ะ สุขภาพไม่ต้องเครียดค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มาดูคนเกิดวันอังคารของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานที่คุณได้เริ่มต้นงานใหม่นั้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะมันจะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายที่คุณคาดคิดว่า การเงินรายได้ก็เข้ามารายจ่ายก็แบบรัวๆต้องหาทางออมเงินไว้บ้างนะคะ มันจะดีขึ้นในระยะยาว ความรักคนมีคู่ทั้งคู่ก็ยังรักกันดีอยู่ค่ะ แต่อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โตค่ะ แง่งอนกันเป็นธรรมดา คนโสดห่วงแต่ครอบครัว ห่วงแต่จะทำงานหารายได้เลยไม่มีเวลาตามหารักค่ะ สุขภาพระวังในเรื่องของอาหารการกินค่ะ อาจจะทำให้ท้องไส้ปั่นป่วนได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันพุธของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานถ้าคนทำธุรกิจมีโอกาสขยายกิจการค่ะ และไปได้อย่างราบรื่นไม่มีอะไรมาฝางกั้นเลยค่ะ สบายใจได้ การเงินช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินเพราะจะต้องขยายกิจการแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวมันจะได้กลับคืนมาค่ะ เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ความรักคนมีคู่อยู่ด้วยกันมานานปี ความสนิทสนมกันจนรู้ใจกันไปหมดคนอื่นมองแล้วอิจฉาค่ะ คนโสดยังคุยกันในฐานะเพื่อนค่ะยังไม่ได้ไปไกลเกินนี้ สุขภาพดูแลร่างกายให้มากค่ะ อาจเจ็บป่วยได้ค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานทำงานได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้เตรียมตัวรับงานเพิ่มได้เลยค่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะมันได้เรียนรู้ค่ะ การเงินมีเงินเข้ามาแบบรัวๆถึงจะมีรายจ่ายเข้าแถวรอก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะคุณได้วางแผนมันไว้หมดแล้ว ความรักคนมีคู่ ต่างคนต่างพยายามทำงานเพื่อให้ครอบครัวของเรามั่นคง ตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยค่ะ คนโสดมีคนกำลังจะมาขอดูแลหัวใจแล้วนะคะ สุขภาพอาจจะมีเหนื่อยบ้างวันนี้ทานยาแล้วพักผ่อนนะคะพรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะสดชื่นขึ้นค่ะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างคะการงานตามที่ได้วางแผนเอาไว้และทุ่มเทกับงานอย่างเต็มร้อยตอนนี้มันประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ยินดีด้วย การเงินมีเงินเข้ามาแบบรัวๆยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะรายจ่ายก็เริ่มหมดไปแล้วตอนนี้เหลือเก็บอย่างเดียวค่ะ ความรักคนมีคู่อยู่กันมานานรักกันมากค่ะจนเพื่อนๆอิจฉาถือไม้เท้ายอดทองกับบองยอดเพชรกันเลยค่ะคนโสดคนที่คุยกันอยู่ยังไม่ค่อยถูกใจดูกันไปก่อนค่ะไม่มีปัญหาจ้าสุขภาพไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ มาดูคนเกิดวันเสาร์ของวันจันทร์ที่ 22 นี้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ การงานช่วงนี้ดวงการงานของคุณอาจจะหนักแล้วก็เหน็ดเหนื่อยสักหน่อยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณสู้อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้การเงินมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายรออยู่เพียบค่ะวางแผนในเรื่องของการใช้เงินดีๆค่ะเพราะตอนนี้รายจ่ายเขาแถวรอแล้วค่ะความรักคนมีคู่มีอะไรก็หันหน้าคุยกันเพื่อให้เข้าใจกันอย่าคิดไปเองค่ะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้คนโสดทำแต่งงานห่วงแต่งงานก็เลยไม่มีเวลาในเรื่องของการที่จะไปตามหารักค่ะสุขภาพเดินเหินกรุณานะคะระวังนิดนึงค่ะอาจจะลื่นหกล้มได้ทำให้เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจ้า